เอาละเว้ย เด็กผีเซอร์จิมแรดคลิฟแล้วก็ทีมงานหลังบ้านด้านฟุตบอลเนี่ย เตรียมล้างบางครั้งใหญ่โละนักเตะแมนยูออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ไม่รู้ว่าจะมีใครโดนหางเลขไปบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในคลิป แต่ว่าตอนนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย NEWSUZUKIXL เซเว่น Hybrid EmpowerYourJourney ลุยไปอีกขั้นกับขุมพลังไฮบริดพร้อมทุกเส้นทางกับ Multi Dynamic Crossover ที่ยกระดับความคุ้มค่าและความท้าทาย ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมให้ขับฟรีอีก เก้าสิบ วัน หรือเลือกรับผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน เดือนละ แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก บาทเท่านั้น โปรโมชั่นพิเศษเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ
ต้องบอกว่า สองสาม วันที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวสำคัญสำคัญของแมนยูออกมาไม่ขาดสายกันเลยทีเดียว ล่าสุดเซอร์จิมแรดคลิฟและทีมงานหลังบ้านชุดใหม่ก็เตรียมล้างบางนักเตะครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์ โดยเรื่องนี้ทางเจมส์ดักเกอร์นักข่าว tier หนึ่งของ The Telegraph ได้ออกมารายงานข่าวว่าเนื่องจากสถานการณ์ทางการเงินของสโมสรที่ต้องระมัดระวังรายรับรายจ่ายให้เป็นไปตามกฎ รวมถึงการที่แมนยูไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ทำให้ทีมงานของอินีออสยืดหยุ่นและเปิดกว้างสำหรับเรื่องการขายนักเตะออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เออ ขายออกไปให้หมดเลย โดยเฉพาะไอ้คนเนี้ยเนี่ยอยู่หน้าพาดหัวข่าวเลย ขายออกไปด้วย ซึ่งเจมส์ดักเกอร์เริ่มต้นด้วยจาดอนซานโชเป็นคนแรกที่ทางแมนยูหวังว่าจะหาสโมสรที่สามารถซื้อซานโชไปร่วมทีมได้ ขณะที่คนต่อมาก็คือแอนโทนีถ้าหากทีมจะปล่อยตัวเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ก็จะต้องขายให้ได้ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์เพื่อไม่ให้ส่งผลเสียต่อตัวเลขในบัญชีรายรับรายจ่าย รวมไปถึงแฮร์รี่แม็กควาย อารอนวานบิซาก้า วิกตอร์ลินเดเลิฟ กับคริสเตียนอีริกเซน แมนยูก็พร้อมรับฟังข้อเสนอที่เหมาะสมเช่นกัน ส่วนดอนนี่ฟานเดอเบกก็ต้องดูว่าจะมีทีมไหนสนใจอยากได้ตัวหรือเปล่า เอาละดอร์ทมุนด์มีตังค์ไหม ซื้อซานโชไปดูแลที เอาแบบถาวรไปเลยนะ แอนโทนีความมุ่งมั่นมึงดี แต่ว่าฟอร์มมึงไม่ดี อันนี้ก็ต้องพิจารณากันอีกรอบหนึ่งอะเนาะ แม็กควายเสียดายเหมือนกัน แต่ก็คงถึงเวลาต้องปล่อยออกไปแล้วล่ะ วานบิซาก้า เกมรับดี เกมรุกมึงไม่เอาอะไรเลย ช่วงหลังๆก็ ฟอร์มไม่อยู่กับร่องกับรอย ก็ไปได้ ลินเดเลิฟ ไปถอยที่อื่นดีกว่า อีริกเซนแก่แล้วช้าแล้วไปช้าที่อื่นน่าจะดี ส่วนคนที่น่าสงสารที่สุดนั่นก็คือดอนนี่ฟานเดอร์เบกแทบจะไม่ได้เล่นกับแมนยูเลย และฟอร์มช่วงหลังเนี่ยย้ายไปที่ไหนได้ลงเล่นนัดสองนัด หลังจากนั้นตัวสำรองยาว โอ้โห ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ย้ายทีมหรือเปล่า ทางด้านนักเตะอายุเยอะอย่างคาเซมิโร่แมนยูยังรอดูว่าจะมีทีมจากซาอุดิอาระเบียอยากได้ตัวเขาหรือเปล่า เพราะอุปสรรคใหญ่ของพี่บ่าวเกษมวิโรจน์ก็คือค่าเหนื่อยที่รับอยู่ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ส่วนกลุ่มนักเตะที่ไม่ต้องกังวลว่าจะมีทีมไหนมาซื้อตัวหรือไม่ ก็คือราฟาเอลวาราน อองโตนี่มักซิยาล และแบรนดอนวิลเลียม ที่ทั้งสามคนจะหมดสัญญากับทีมหลังจบฤดูกาลนี้ ซึ่งแมนยูก็พร้อมปล่อยตัวออกไปแบบฟรีๆ และน่าจะทำให้สโมสรประหยัดเงินในการจ่ายค่าเหนื่อยไปได้เยอะเลยทีเดียวครับ เด็กผี ก็วารานเจ็บบ่อยอายุเยอะแล้ว คาเซมิโร่เองช่วงหลังก็ฟอร์มไม่ดี แถมก็มีอาการบาดเจ็บเล่นงานด้วย ก็ถ้าปล่อยได้ก็ปล่อยเนาะไม่น่ามีปัญหา อองโตนี่มักซิยาวเนี่ยก็จริงๆอะอยากปล่อยตั้งนานแล้วล่ะ เออแต่ไม่มีใครเอาแบรนดอนวิลเลียมกำลังได้ดิบได้ดีกับอิฟสวิชทาวน์ถ้าปล่อยไปฟรีๆอิฟสวิชเซ็นสัญญาต่อ โอกาสที่จะได้เล่นอยู่ในอังกฤษก็มีสูง และอาจจะได้เล่นในพรีเมียร์ลีกด้วย เพราะว่าตอนนี้อิฟสวิชลุ้นเลื่อนชั้นแบบอัตโนมัติ ถ้าเลื่อนชั้นแบบอัตโนมัติไม่ได้ เพย์ออฟ ยังรออยู่ ส่วนนักเตะอีกหนึ่งคนอย่างมาคัสแรดฟอร์ดที่เด็กผีลุ้นกันว่าจะโดนขายออกจากทีมไหม ทั้งเจมส์ดักเกอร์ระบุว่าในเบื้องต้นเนี่ยสโมสรยังอยากที่จะเก็บแรดฟอร์ดเอาไว้ เพราะหวังว่านักเตะจะฟอร์มดีขึ้น และไม่ได้ต้องการขายนักเตะออกไป ประโยคนี้ฟังและไม่เข้าหูเลย แต่ถ้าหากว่ามีข้อเสนอที่น่าสนใจมากพอ ทีมก็พร้อมจะพิจารณา แต่ก็ขึ้นอยู่กับตัวนักเตะเองด้วยว่าต้องการย้ายทีมไปหาความท้าทายใหม่ๆหรือเปล่า ก็มึงบอกมึงมึงไม่ทนแล้วก็ไปเถอะ และถ้ามีการซื้อขายเกิดขึ้นจริง อุปสรรคในการปล่อยแรดฟอร์ดออกจากทีมก็คงจะเป็นค่าเหนื่อย สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งแม้ว่าทาง เป เอส เช เนี่ยน่าจะเสียคิเรียน เอ็มบัปเป้ไปให้เรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว แต่คงมองหาเป้าหมายอื่นแทนที่ไม่ต้องจ่ายค่าเหนื่อยเยอะขนาดนี้ เป็นไง ผู้บริหารชุดเก่ากู ดีดี ใครยังไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับทีมสักเท่าไหร่ ยังไม่มีความสำเร็จสักเท่าไหร่ แม่งก็จับต่อสัญญาประเคนค่าเหนื่อยกันสูงๆเข้าไป ใครย้ายมาใหม่ๆ เป็นตัวดังๆหน่อย ก็ประเคนค่าเหนื่อยสูงๆกันเข้าไป ทีเนี้ยพอจะขายพอจะปล่อยก็ติดปัญหาตรงค่าเหนื่อยอีกแล้วครับท่าน แต่แรดฟอร์ดถ้าไม่ไหว ทนไม่ไหวจริงๆกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ย้ายทีมได้เลยนะ ทางด้านนักเตะที่อยู่ในข่ายแตะต้องไม่ได้ของแมนยูนั้น เจมส์ดักเกอร์รายงานว่าคือดาวรุ่งทั้งสามคนอย่างลาสมูทฮอยลุน อเลฮันโดกานาโช และคอบบี้ไมนู ที่จะเป็นนักเตะตัวหลักสำหรับการสร้างทีมระยะยาวในอนาคต และยังมีรายงานจากไซมอนสโตนนักข่าวของ บี บี ซี อีกว่า ถ้าหากมีทีมไหนสนใจอยากได้ตัวบรูโน่ เฟร์นันเดส อังเดโอนาน่า และเดียโก้ ดาโล สโมสรนั้นจะต้องยื่นข้อเสนอที่มหาศาลจนแมนยูปฏิเสธไม่ได้จริงๆเท่านั้นถึงจะมีการพูดคุยกันได้ เพราะฉะนั้นพอจะสรุปได้ว่านักเตะที่ห้ามแตะต้องของแมนยูตอนนี้มีอยู่ด้วยกัน หก คน หลักๆก็คือบรูโน่ เฟร์นันเดส เดียโก้ ดาโล อังเดโอนาน่า ลาสมุท ฮอยลุน อเลฮันโด กานาโช และคอบบี้ ไมนู โอ้โห บอกได้เลยว่าเซตนี้ห้ามขายเด็ดขาด โดยเฉพาะ สาม ตัวข้างบนนี้ ห้ามปล่อย ห้ามทำอะไรเลยนะ รักษาเอาไว้อย่างเหนียวแน่น ห้ามให้ใครมาแตะต้อง คนนี้กัปตันบรูโน่ก็ห้ามปล่อยเด็ดขาด ข้อเสนอเยอะขนาดไหน อย่าเอาไปเลย นี่จุดศูนย์รวมเลยนะ ความมุ่งมั่น ความตั้งใจเล่นเพื่อสโมสร เดียโก้ ดาโลเอง มันสอบผ่านแล้ว มันเป็นแบ็คขวาตัวหลักให้กับแมนยูได้สบายๆ ห้ามปล่อยเด็ดขาด อังเดโอนาน่าเอง หลายคนเด็กผีอาจจะอยากให้ปล่อย แต่ส่วนตัวพี่อ้นเอง อย่าได้ปล่อยเด็ดขาด มันจะเหมาะกับสไตล์การเล่นในบอลยุคสมัยใหม่มากๆเลย ขอแค่มีสภาพแวดล้อมที่ดี อังเดโอนาน่าพาทีมดีขึ้นกว่านี้ได้แน่นอน ส่วนน้องไม้เขียวเมสันกรีนวูดเนี่ย เด็กผีก็น่าจะถามหากันอยู่หรอก และพี่อ้นก็เชื่อเหลือเกินว่าถ้าเอาความสบายใจของกรีนวูดเองของครอบครัว การอยู่สเปนต่อมันเป็นอะไรที่ perfect ที่สุดแล้ว แล้วก็เหมาะกับกรีนวูดที่สุดแล้ว เหมาะกับแฟนเขา เหมาะกับลูกเขาด้วย เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะขายกรีนวูดออกจากทีมเนี่ยมันก็มีสูง เราเคยไลฟ์สดคุยกันไปแล้วว่า ถ้าเพื่อความสบายใจเพื่อพัฒนาการของกรีนวูดต่อไปในอนาคตอ่ะการดึงกลับมาที่แมนยูเนี่ยความกดดันมันเยอะ เสียงกลด่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์ปาปารัสซี่ สื่อนู้นสื่อนี้จับจ้องกันเยอะเกินไป แต่ถ้าเขาอยู่ที่เกตาเฟ่อยู่ที่สเปน ชิลไม่มีใครมาสนใจ แฟนบอล happy ชีวิตที่นู่นก็ดี เพราะฉะนั้นเมสันกรีนวูดถ้าเลือกได้พี่อ้นก็อยากให้ปล่อยน้องไปดีกว่า อย่าเอาน้องกลับมาเลยเนาะเด็กผีว่าไงอ่ะ ซึ่งนักเตะคนอื่นๆที่ไม่มีชื่อในข่าวเนี่ยก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าคนไหนพร้อมขาย คนไหนแตะต้องไม่ได้ หรือว่าคนไหนเนี่ยต้องข้อเสนอเยอะจริงๆ ถึงจะปล่อยออกจากทีม เด็กผีก็ลองลุ้นก็ลองคาดเดากันดูนะ ว่าคนไหนเหมาะจะขายออกไปซะ ไม่ควรอยู่กับทีมต่อไปแล้ว และนักเตะคนไหนควรจะอยู่กับทีมต่อไปเพื่ออนาคต เพื่อฤดูกาลหน้าที่เราอาจจะกลับมามีลุ้นมากกว่านี้หน่อยเนาะเออคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ แต่หนึ่งคนเลยที่พี่อ้นอยากจะฝากเซอร์จิมแรดคลิปว่าห้ามขายก็คือลิซานโดมาร์ติเนสอย่าขายนะรอให้เขาหายเจ็บกลับมาก่อน ดูแลเขาดีๆ สุดที่รักของฉัน <laughs> อ้าวเด็กผีคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะจ๊ะ